กลับมานั่งชมกันกันด้วยนะวันนี้อยู่แมปที่เราต้องไขปริศนาฮะ ซึ่ง มันเป็นแมปของคนสร้างเป็นคนไทยฮะซึ่งแมปนี้ต้องไขปริศนานั่นเองฮะเพื่อที่จะออกไปด้านนอกนะฮะ โอเคฮะมาเริ่มมาเลยซึ่งผมก็เจอกล่องนี้พอดี ด้านในมีคันโยกอยู่ เอามาเปิดประตูนี้หรือว่าอะไร เปิดได้ปะเนี่ย อ่ะเปิดไม่ได้ ทุบทิ้ง เปิดประตูนี้เหรอ อ๋อได้ เฮ้ยเดี๋ยวโกงได้ปะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงโกงได้ปะโกงได้ปะ โอ้ย โอ้ย โอเคน่าจะโกงไม่ได้ ต้องเดินไปตามทางอ้าว มันไม่มีอะไรเลยแล้วจะไขมาทำเพื่ออะไร แล้วทุบออกได้ปะ ทุบไม่ได้อีก ทำอะไรได้อีกวะเนี่ยรูป รูปก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยมีประตูแล้วก็ด้านในตรงนั้นมีกล่อง ทำไงดีวะ โอ้ เฮ้ยเจอรีเวอร์อีกแล้ว เออ นั่นก็ เยได้หนึ่งอัน รูปภาพ โอ้ วัด อะไรเนี่ยโอ้โหกล่อง แอบเนียนมาก มันแอบเนียนอะไรแบบ นี้วะเนี่ย แอบอย่างเนียนเลย อ๋อ โอ้ยขึ้นดิ เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โกงได้ปะ ผมนี่ก็หาเรื่องโกงจังเลยนะจะดูเฉลยอะด้านนอกนั้นมีอะไร อ๋อทุบเตียงได้เฉยอ๋อกูจะโกงเขาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เกือบทุก part วางไว้ที่เดิมก็แล้วกันนะวางไว้เลย นี่เฮียมามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ปึ๊บนี่ เดี๋ยวเอ้ยทางออกต่อเลยเมื่อกี้ ถึงไหนแหละนี่ อ๋อส่ง กับ ก็แล้วจะปิดทำไม โอ้โห เฮ้ยทำได้ไงวะ เอาแล้วไงกู โกงเขาแล้วกันไม่เฉลยตัวเองดีกว่า ทำได้ไงเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ทันการโกงระดับ Explosive โอเคไม่เอาก็แล้วกัน หาของ จะหายังไงต่อ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อเฮ้ยอ๋อ ในนี้มีอะไรอีกอ่ะ มีของอีก อืม เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวนะฉันโกงเขาอีกแล้วเหรอ กลับไปที่เดิม เมื่อกี้เจอ creeper แล้วตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีกล่องเนี้ย อ๋อ หรือว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะ ผมคิดว่าผมน่าจะ พลาดไปจริงๆด้วย อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ มันคืออะไรวะเอาล่ะ แล้วมันอยู่ไหนเออ เดี๋ยวนะฉันได้มาได้ไงเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เหรอโอ้ไม่นะ มันอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ ช่างมันเถอะออกเลย หวังว่าจะไม่มี creeper มาระเบิดแล้วนี่คือรูปอะไร อย่าบอกนะว่านี่มันคือ Dream Dream อีกแล้ว The Dream โอ้ไม่นะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมให้ผม ลด ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะถ้าจะมาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าครับ bye ซูมหน้าด้วยซูม no ซูมหน้า